พาเด็กๆไปซื้อขนมนะคะ นี่เลย นู่นร้านค้าเพิ่นก็ อยู่ข้างในนะคะ เดินทางไปกันเลยค่ะ หลงทางนิดนึง เนื่องจากคุยกันคนละทางนะคะ นี่มีป้ายร้านค้าตรงนี้นะลูกเนาะมีป้ายร้านค้าแล้วนะคะ ป้าก็นึกว่าตรงนี้ไม่ใช่เนาะ หรือว่าตรงนี้ไม่ใช่ ฮ่าไปซื้อร้านกับข้าวก่อน เอ้ยไปซื้อขนมให้เด็กๆก่อนค่ะ นี่เหรอลูก โอ้ร้านค้าอยู่ตรงนี้ ร้านค้าตรงนี้นะ ไม่ให้ป้าจอดก่อนอ้าวอยากได้อะไรเลือกเลยลูก โอ้ร้านค้าตรงนี้นี่เอง มีโรงสีด้วยร้านค้า เอาเลือกเลยครับ อยากได้อะไรเลือกเลย
ขนมกำลัง
ร้านค้าอยู่ข้างในมีป้ายชัดเจนนะคะ มีน้ำอะไรบ้าง น้ำแข็งบางอย่างอยู่ข้างหลัง
อันนั้นพวกเครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มเนาะ
ครับ
อยากได้อะไรหนูเอาลูกเลยเอาเลยลูก
เอาไหน
หนูอยากได้อะไรเอาเลยลูก ร้านค้าต้องมีป้ายเข้าไปนะถ้างั้นไม่มีไผหู้ <laughs> ค่ะ
เพิ่งออกมา
อ๋อค่ะ
มาเลี้ยงหมูเลี้ยงอันนั้น
อ๋อแต่ก่อนขายเท่าไหร่คะ
ขายอยู่ในบ้าน
ในหมู่บ้านเนาะแถวนี้ก็พอได้อยู่แมันบ่คะ
ครับ
เดี๋ยวโดดทีนึง มีน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่ามีแต่ใส่แช่
โอ้ ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่อยู่ เอาบักลาเอาอีกสิลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีกมาไป เอาอีกลูก
เอาเลือกเอา
เลือกเลย
นี่ไงขนมปังก็มีนี่เห็นไหม
ขนมปากวะ ดื่มน้ำนี่ก่อน โอ้
น้ำเย็นก็ลงแช่เลย
เลือกเลยเลือกเลย ดูนะคะ เด็กๆเขาเอา ดูเขา สำนันบ่ มันจะกินอิ่มบ่
เอาอีก
หืม จะกินอิ่มเหรอลูกหืม เอาตัวใหญ่ๆก็เอาเลยเนี่ยเอาเลยมา
ก็ได้เอา
คือเด็กๆเขาไม่กล้านะคะเพราะว่าเขาเกรงใจเราเนาะเราก็อยากให้เขากินนะคะเอาเลยลูกอันนี้เอาไหมอยากได้ไหม
เกรงใจ
อยากได้ เขาเกรงใจเรานะคะ
แต่มาซื้อก็
กล่องไว้นี่เนาะนี่ค่ะอันไหนอีก อันนี้ก็อยากได้เมื่อกี้เห็นหยิบเอาไปเลยนะครับครับ เดี๋ยวอะไรอีกฝากยายค่ะฝากพี่ด้วย นะ
พ่อไปไหนวันนี้
พ่อไปอยู่บ้านแล้วเนาะ
พ่อ แต่ก่อนแกจะมาช่วยงาน
อ๋อพ่อคนจะมาช่วยงาน
ทำ ครับ
บ้านครับ
งานดาย่าอะไร
โอ้ดาย่านะคะ
ครับ
อันนี้นะคะ นี่เนาะ
วันนี้ติดธุระ
คิดเงินเลยค่ะ คิดเงินเลย คิดเงินเลยค่ะ
จังครับ
เด็กๆเขาเกรงใจเรานะคะเขาไม่กล้า เราก็เลยหยิบให้นะคะ
นี่
รองเท้าใส่พอดีเลยเนาะ เออพอดีเลย มีถุงบ่
ถุงมันเนาะ
ถุงบ่มีบ่
20 30 40 60 70 80 90อ่ะคิดนำ100ครับ
100นะคะ
ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาอุดหนุนบ้านก็อยู่ไกลรู้ที่ก็เดินมาซื้อกับคุกกับข้าว
เออไกล ปกติเขาจะเดินมาแมันบอกคะ
ครับเดินมามันไม่มีรถ
โอ้โห ปกตินี่เด็กๆเดินมานะคะ
แล้วก็ปั่นจักรยานน่ะ
จักรยานมียังจักรยาน
ยังไม่มี
ยังไม่มีหนูก็ต้องเดินเอาสิคะ โอ้นี่ก็ประมาณกิโลกว่าเนาะ เกือบ2 กิโลพอดี
เดินตามป่าอยู่
โอ้และเดินตามป่าด้วยปอ
เดินเลาะ ป่ามาเนี่ย มันมา
สองถุงแล้ว
มอไซค์
โมไซค์ค่ะ ทำสองถุงฟังแล้ว อะไรเนี่ยกองกอยนะไว้ดูดใช่ไหม
การล่ม
ถือเลยเดี๋ยว รอก่อนลูกยังไม่หมด ให้ตาเขาใส่ถุงก่อน เดี๋ยวให้ไว้กับหน้ารถก็ได้บางไว้
อุ้ยนั่นตกขึ้นได้
เป็นไร อ้าวเด็กๆเด็กๆได้แล้วนะคะ
อ่า
เดินทาง โอ้เด็กๆดีใจมากเลยดีใจไหมลูกวันนี้
ดีใจครับ
ครับดีใจครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องป้าเลี้ยวรถก่อนรีเทิร์นก่อน
ตรงไหน
ทางนี้ไปไหนลูก ไม่รู้
เป็นทางตัน
ทางนี้ไปใส่คะ
มันเป็นทางตันกับทางส่วน
อ๋อทางตันอันนั้นบ้านหลังสุดท้ายเลยวะ
ครับบ้านส่วนถนนส่วนบุคคลก็ไปกระตัน
อ๋อบ้านส่วนบุคคลทางตันเนาะ
ครับรั่วไป
โอ้ทางตัน
นอกนอก
เดี๋ยวให้ป้าสตาร์ทก่อนนะเด็กๆรอขึ้นรถ ไปแล้วนะคะ โอ้ แน่ได้ของมาเต็มเลย <laughs> ก็คือ ร้านค้านะคะอยู่ห่างจาก บ้านเด็กๆนี่ประมาณเกือบ2 กิโลนะคะต้องเดินทางเท้านะคะอันนี้ ใช้เท้าในการเดินไปซื้อขนมนะคะ โอ้ไกลอยู่นะลูกเวลาเดินไปซื้อขนมนะ ไกลแล้วไปซื้อครั้งละกี่บาท ครั้งละ5 บาทอ๋อ เดินไปซื้อครั้งละ5 บาท โอ้โห5 บาทนี้เผื่อจะได้กินขนมนะคะต้องเดินเกือบ2 กิโลอ่ะ นี่นะคะดูทางเข้าไปนะ เดี๋ยว จะให้ดูระยะทางนะคะ แบบว่าไม่ได้ตัดออกนะคะ ว่าจะไกลไหม ไกลเติบเนาะเด็กๆเขาก็หิวเนาะค่ะทุกคนเขาก็ต้อง เนี่ยค่ะ ทางเส้นนี้ที่เด็กๆต้องใช้เท้าในการเดินไปซื้อขนมนะคะ ระยะทางเกือบ2 กิโลนะคะ เดินลัดเลาะ เป็นถนนหินแห่นะคะถนนชนบทค่ะ แต่ก็เป็นวิถีชีวิตที่เคยใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เคยชินด้วยนะคะ คิดถึงมาดามโพสมัยก่อนเนาะเนี่ยแหละค่ะเวลาอยากกินขนมอะไรนี่ก็ต้องวิ่งออกจากป่านะคะออกจากทุ่งนา นะคะเถียงนาอะไรเงี้ยค่ะวิ่งมานะคะเผื่อจะได้กินขนม ครั้งละ1 บาทสมัยก่อน50 สตางค์นะคะมาดามโพก็เลย แต่ถ้าเราคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันชินแล้วค่ะ ความเคยชินนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะซื้อขนมฝาก ยาย ที่บ้านหลังนี้นะคะ วันนี้จะเอาของเด็กไปแบ่งให้เดี๋ยวเด็กๆว่าเอานะคะ <laughs> น่ะยายอยู่ตรงนั้นนะคะวันหลังเพิ่น ยายอยู่ การที่เด็กๆเขาเลือกขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเอาขนมเขาไปแบ่งให้คนอื่นเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาใช่ไหม เพราะคุณให้ฉันแล้วคุณจ่ายฉันแล้วแล้วจะเอาขนมไปแบ่งให้ รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขานะคะเอ้ย ก็เลยยกให้หมดเลยนะคะหน้าเขากินยายนะคะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่กิโลกว่าๆนะคะ เกือบ2 กิโล บางทีก็วิ่งเอาใช่ไหมเผื่อจะไปถึงนะลูก
ขี่ไปเลยครับ
อ๋อมีจักรยานก็ถีบไป
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีก็วิ่งไป
ครับ
โอ
ขี่ไปเลยครับ
้ อ๋อโน่เขาอยู่ฝั่งโน้นเนาะ นะไปจอดตรงโน้นก็ได้นะโน่นเขาจอดตรงโน้นน่ะเขาได้ที่ใหม่แล้วโน่นเห็นไหมน่ะ โอ้โหนั่นไง อัลเลออัลเลอ โอ้ร้อนนะดูนะนี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เด็กๆลง หยิบไปเลยของใครบัด
เอานี่ขนมครับ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้
สัญญาณเพนประกาศเอาเอานะ
อะไรลูนเม็ดได้ลูนไปขึ้น
เออ
หยิบเลยนะของผู้ใดนี่หยิบเลยนี่เอาเลยลูกเอาเลยค่ะ
ไปแบ่งเอื้อยน้ำเด้อเด้อ
มาแบ่งกันกินนะลูกนะ บกล้าหยิบบไก่
อีหยังคือลายทุงแทบะนี่
ที่แรกบกล้าหยิบบ่เอาพูละน้อยพูละ5
ฮะ
บาทเนี่ยเด้กับน้ำขวดนึง
ครับ
ครับขอบคุณคร
ใช้มาแบ่งให้แม่กินพุ่นขนม
ับ
คือได้ลายแท้
กินเลยลูก ก็ได้หลายแถวสัน
เออ
คนขอบคุณแล้วค่ะ
ไปให้เอื้อยยิ่งน้ำไปแบ่งเอื้อยน้ำ
10รอบแล้วลูก
นี่แบ่งเอื้อยน้ำไก
กำลัง
ไป
ที่ให้ตัวใด
คืดย่างจะห้องกระสอบเฮาอันนี้นี่
เป็นสอบใหญ่กำลังที่ให้ตัวใด
ให้เอื้อยน้ำแหละ
แบ่งให้เอื้อยตัวใดเด้เนาะ
เออยิบให้เอื้อยแหละ
กินน้ำกันลูก
โอ้อีหยังหันเนี่ยไทยลุงหัน
กินเลย บ่ดังบ่ยิบตุกี้บ่ตะง่อยตะง่อยเนาะเด้อ
อีหยังหัน
ตะง่อยตะง่อยเพิ่นน่ะ
ขอบคุณมาดามให้ช่วยให้
ขอบคุณค่ะคือกันค่ะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะ
ทั้งช่วยทั้ง
โอ้อีหยังหันคือเป็นตะเหนียวแต่หัน
แล้วมักสกี้จูบอีก
ทั้งใจดีเนาะมาดามเนาะ ซื้อเกอร์พระอีกหัน
สเกิร์ก็ได้ขนมก็ได้กินโอเค
ก็ยังสิไปอ้างเขาเจ้าว่า
มาดามเพิ่นซื้อ
อ่างเลยอ่างเยอะเลยก็ปึ๊ดเลยก็หายละอ่างเกิบ
เอาใส่แบ่งเอื้อยยิงขนมเด้อ
ใส่
เอาให้ยิงแล้วเลือกเอาจับเอา
เอายิงบ่ยากเอายิงก็ได้
บ่ยากกินฮอดผู้เบา
กินฮอดผู้บ่าวเยอะ
เขาจะหยอกกันซ้อมเขาหลาน
เฮ้ หยอกเพิ่น
เรียกให้หยอกกันแล้วก็จ้าค่ะอันฟาดหู
เนาะ
งัวกินเลย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้มาดามของพูนเด้อค่ะพี่น้อง ทางแหละ จุดตรงไหนเนาะที่จะเห็ดแถวนี้บ่
งามมันเลย
นี่บ่ อะไรมันไกลๆนั่นพูดนอกแม่เนาะ
บ่อยากไกลทางคน
นั่นค่ะ
เอาไว้
โอ้แบ่งยาย